สวัสดีครับ ครูช่างวันหยุดวันหยุดครูช่าง ว่างๆจะพามาทำอาหารปลาที่เป็นการลดต้นทุนอาหารปลานะครับ โดยทั่วไปเขาก็จะเรียกว่าการทำแซนด์วิช ปลานะครับแซนด์วิชอาหารปลา ก็ จะเป็นการทำอาหารที่ได้จากเศษวัสดุทางการเกษตร อย่างเช่นพวกฟางแล้วก็มูลวัวนะครับหรือใครมีอย่างอื่นก็เอามาปรับประยุกต์ใช้ อาหารปลาก็จะเป็นพวกปลาที่ กินพืชเป็นอาหารนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูพื้นที่กันเลยนะครับ ก็จะเป็นสระปลาตะเพียน กับปลานิลนะครับ เบื้องต้นก็ไปเอาไม้ มาปักเป็นหลักหาแนวนะครับกั้นเป็นแนวไว้ ไปหาวัสดุที่มันจะมาทำเป็น ตัวแนวกันตอนนี้ก็ใช้เป็นเนเปียนะครับ ต้นหญ้าเนเปียเอามาสาน กับหลักที่เราปักไว้นะครับ รูปแบบก็จะออกมาประมาณนี้ นะเพื่อไม่ให้ฟางที่เราโยนลงไปเนี่ยมันจะ กระจายนะฮะอันนี้ก็จะเป็น วัสดุที่ต้องใช้ก็คือเศษหญ้าหรือว่าเศษฟาง ที่เหลือจาก วัวนะครับกินเหลือ แล้วก็เอาไปใช้ได้ นะครับอีกตัวก็คือ จะเป็น มูลวัวนะฮะขี้วัวบ้านเรานะครับก็คอกวัวอยู่ใกล้ๆริมบ่อนะครับ ขนฟางนะครับเศษฟาง ที่เห็นฟางก้อนก็คือเศษฟางเราไม่พอนะครับก็เลยต้องเอาฟางก้อนมาเสริมนะฮะ ก็โปรยๆลงไป นะครับแล้วก็ใช้ขี้วัวนะครับมา โรยอีกหน้าหนึ่งนะครับยำลงไปแล้วก็ทับชั้นที่สองนะครับ แล้วก็ยำลงไปอีกนะครับใส่ขี้วัวโรยหน้าแล้วก็ ยำลงไปให้มันจมน้ำนะครับให้มันจมน้ำให้มันเปียกชุ่มน้ำนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นชั้นที่สามนะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับทำซ้ำๆกันเข้าไป แล้วแต่นะครับว่าอยากได้เยอะอยากได้น้อยก็ยิ่งเยอะยิ่งหนา ก็ยิ่งดีก็จะได้กินนานๆนะครับ พวกเศษวัสดุพวกนี้นะครับพออยู่กับ น้ำนะครับมันก็จะเกิดเป็น เหมือนตัวไรนะครับ เป็นพวกตัวหนอนหรืออะไรพวกนี้นะครับ ตะไคร่ที่มันเกิดขึ้นปลาเขาก็จะมา ตอดมากินนะครับเป็นอาหารทำให้เราสามารถลดต้นทุนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาพวก พินปลานิลพวกปลาตะเพียนปลาในปลาอะไรพวกนี้นะครับที่เป็นปลากินพืช นะครับอันนี้ก็ นำไปลองใช้กันนะครับสวัสดีครับ